เออเอาสิ
คันว่าเอาดากมาน้ำนางโลด
แม่เขาจะกินจากโม่
ไม่ได้กินหรอก คันที่โซกันยุ่นโดนน่ะ
เออ
อืม
ไปสร้างกลุ่ม
อืม
ข้าหิวแล้วเจ้าไปจัดสำรับเถิด
นี่อย่างเอาอย่างว่า
ฮะ
เขียนเอามาสิ
บ่แม่นไม่จิ้มแขวดอกนะสู้ไม่
แม่มันเขียนบ่ได้
ฮะ
นี่เลยปากกา
เอาอีนี่ก็ได้ได้ปากกาเบ
แม่มีอะไร
ฮะ
มีอะไร
นั่นน่ะนั่นดูสิคะลูกอามาอาตนี่อา
มีอะไรกินบ้างคะคุณ
ฮะกินได้เบิร์ดค่ะอยู่นี่
วันนี้เมนูจะทำเมนูอะไร
อ่า
นี่เรา
อ่าตำปลาตำปลาหนูท้องขาวจ้ะ น้ำยาขนมจีนน้ำยาขี้ไก่กือค่ะเพราะว่าเลี้ยงไว้เป็นคอกค่ะ ทำมันละคอกละคอกละคอกนะคะแล้วก็น้ำยากระเทยก็มีนะคะ
ฉันมาเยอะเป่าโจทย์เถาะเขาเมือง
กลับรถตอนนี้เลยเหรอ
กับรถท่าน
เอ้าขมาหอนแล้วไม่ได้กินปลาแดกหนูท้องขาวเสียใจนะจ๊ะ
อ๋อจริงเหรอ
อามาเลตนะฮะ
ไม่ได้มีทุกวันใช่ไหม
ฮะ
ไม่มีทุกวันใช่ไหม
มีทุกวันค่ะเพราะว่าดองไว้เป็นดองไว้เป็นหลายโตนะคะเอาหยอดมาใส่เทละโตเทละโตเทละโต
ถ้าไม่ได้กินมีเสียใจคือ
อามาเลตนะฮะอามาอาตนะฮะ
อ๋อแม่จะเพซะ
ไปเฮ็ดหยังตะเก้นี่ยังว่าให้เขียนเลย
เอาเขียนข้าวปุ้น
เออ
แซ่บกับข้าวปุ้นให้แม่
อืม
ขอบปุ่นมีใช่ไหมแม่
น้ำยา
มีแต่ขนมสิน
อ่า
ตายไปโมเป็น
บอกขอบปุ่นน้ำยาอย่างก่อน
น้ำยาจีก็กือ
ยี่ก็คือ
หนึ่ง
กับน้ำยากระเทยเพราะกระเทยกระเทยมันหลายแม่ก็เลยเอาอันขากระเทยเฮ็ดน้ำยาไปเลย
โอ้ยแม่กับเซนเซอร์เนี่ยข่อยก็โลกสิบอลโลกมาได้ดอกเขาว่าอัน
ละเมิด
ละเมิดความรุนแรง
ละเมิดดีดีๆเฮาว่าเฮาว่าอีหยังก็บ่ได้ว่าแต่เฮาละเมิดว่าแต่เฮาอีหยังบุเป็นแต่สร้าง
ปลามา ปลามาพิงกัน
คืออยู่ด้วยล่ะ
คือ
แม่
ตามมา
กะทิคือกระเทยป่ะ
แม่น
เอา
เอาไหม
ฉันเอาอันกะทิอะไร
กะทิย่าอะไร
ไก่กือ
ไก่คือ
ไก่กือนี่อันเนี้ยไก่กือคืออย่างสู
ปลาปลาแล้วแม่ปลาทูลูกไหม
เอาปลาทู
กินมันสิรู้เองว่ารสชาติมันสิออกมาแบบใด บอกไปมันก็บ่รู้เรียงดอก เขาก็ว่าแซ่บยากเดียวละหนู
แม่มีน้ำปั่นบ่
เออค่อยน้ำตาล มันน้ำตาลโต
เออหาของหวานไม่ค่อยกินเนี่ย
แต่กับมักโซไปเฮ็ดให้ดาขึ้น
เอาน้ำทะเลปั่นเด้อ
โอ้เนี่ย
มีแต่น้ำพระโอโรงนะคะ
เอาเม
เออเอาดิอย่าง
เอออืม
ยกหล่อสองหล่อ
ยกแบกขานะ แบกขามันยังสวย เอาอีนี่ก็ได้แล้วบ่นางเนาะ
บอบอแล้วกระลักเบิงเจ้าอยู่
เสียว่าเจะของผู้เดียวก็รอกระเดียยืนเฮือนหน้าเฮือนหลังอยู่ กว่าเป็นปีกบาง นุ่งสุดน่ะ
เออเบิงสุดเจ้าของวันนี้
เอาอันนี้ก็ออกยี่ห้อเนี่ยเด็กจังกึ่มเนาะ อันนั้นมาแข่งนุ่งนุ่งมาแข่งแม่เพื่อน
ป่าได้มาจากจีน
ปีกปีกบางมาเลตนะมา
ใช่ อันนี้อันอันนี้เกาหลีมันวะ
อันนี้เกาหีจ้า
เออ
มาจากจีน
อันนี้
ไต้หวัน
อันนี้ไต้หวันบ่อันนี้หีหีทอเขียง อันนี้หีทอเขียง
แม่ซื้อก็ได้
หีทอเขียง
คน กินนั่น
ไปเฮ็ด
อันนี้เมนูนี่มีวายุลานนี่หรือซื้อมาตลาด
บ่มีบักกี้มันมาขายบางหัน
เออ ซื้อร้านอื่นแล้วเอาจะ
ซื้อร้านอื่น
แสดงว่าแสบไม่นี่
บ่แม่ แต่ของขายร้านอันนี้อันนี้แล้วมันบอกแต่ว่าแต่ของอยากกินร้านอื่น
เออ
มากินร้านเจ้าของ
บ่ได้ขายด้วยนี่พูดไม่นะผุนแล้วขายผม
บอก
อันนี้กาแฟ
โอเลี้ยงเอาไปกินตอนนั้น
แม่มาขายให้ลูก
โอเลี้ยง
เอาโอเลี้ยงค่ะ
โอเลี้ยงโอเลี้ยง
เอาไหมเอาไหม
เอาไว้ตอนกลับก็ได้
โอ้ยก็กินพร้อมนี่แหละแม่ ก็กินแนวกินไปแล้วก็ดูดโอเลี้ยงไปตัว
ตัดสินใจไม่พอ
บอมาดิต้องกินบ่กินบ่ได้ค่ะ
เออแม่โอเลี้ยงมานะ
เออก็แล้วไป
โอเลี้ยงสอง
มันหมักหายตัวอีเนี่ย
เอาไหมแม่สามแก้วค่ะ
คันบ่บังคับกันแต่มึงได้ซื้อหรือบ่ซื้อบัดนี้ต้องได้ซื้อแม่นบ่บัดที่นี่ฮะแม่ง
ขนมเสียงเก็บไว้นี่เลย
หมดแล้ว
กุ้งสดหมด
พวกเธอกุ้งสดด้วยใช่ไหม
โอ้ยแม่บอเลี้ยงไปเฮ็ด
บ่แมนสิบ่บอกให้ฟัง
กินแม่คนยโสเด้อไปให้หิวข้าว
นี่
ตอนนี้บ่ายโมงไม่ได้กินข้าวเช้าอยู่
กุ้งสดเบิดแล้ว เครื่องทะเลหมดเลยนะคะปลาหมึกก็หมด กุ้งก็หมด
ไม่ใช่
นี่ดี
ที่บทไม่ได้อะไรนะไม่ได้สั่งมาใช่ไหม
ไม่ได้สั่งมาขายใช่ไหม บอกว่าหมด
แม่จะแต่งงานหรือว่าลมคูบเครื่องสำอางมาก
เอาซี
ไปเอากล่องเครื่องสำอางลงมาแต่งหน้าให้แก
เออใจ
ไม่ไม่นี่แต่งแต่หน้าแต่งแค่นักร้องเนี่ยดูมันแต่งงานตลก
เออ
สองศูนย์เลย
ตายสองศูนย์ค่ะ
แม่แม่ไม่มีแต้มเลยนะแม่ แต้มไม่มี
สมองข่อยบอแลนซื้อเด้อ
อีนี่
ว่าพวกไปไม่ได้นอนมึง
ตำปลาก็ได้
เอ้ยสิว่าให้ฟังเออเปลี่ยนเป็นจำ
แม่ พวกคอยบ่ซักและล่ะมีอยากเห็นมาโหลด
อยากให้กินอย่างเฮ็ด
กะว่าสิมาบอกว่าจังซั่น
อยาก ให้กินอยากเห็นโหลด
เออ
อยากให้สร้างเถอะ
กุ้งไม่มีหมกหมึกหมด
เออร้านอาหารตามสั่ง แต่ว่าไม่มีอะไรที่เราสั่งคือ
ลูกบ่ว่าลูกบ่ว่าก็มันสิเหมือนกันมันขายดี
ไม่ได้ขาย
ค่ะ
ไม่ได้ขายดีค่ะ เพราะว่าแม่ไม่ได้ไปซื้อมาตลาด
ถ้าขายบ่ดี
ป้ายมันขึ้น
ถ้าขายบ่ดีนั่งเกาหีก็แตกอยู่สามปีก็ไม่ผู้ใดมาซื้อเด้อโลนึงก็บ่เบิดเด้อสิบอกให้
เออเออ
อ่าหนึ่งศูนย์
บ่ฮู้เห็นบ่เพิ่นบ้าบ้านเพิ่นบ่มีหอดโตนางมื้อหันคนเยอะมาก
มีหอดตกมีแต่บอกเรียนลินบ่มีหอกดัง
แสบอยู่บอกแสบบอกอุ้ยอย่ากัดปากปล่อยหมูโยจะยัง
จะว่าจะว่าแซ่บคือว่า
โอ้ยกระพริบตาแล้วกระพริบ
เออจอบลูกค้าแหละนี่
เอาแสบขึ้นเหลือลายแน่
แม่หลายหลายหลาย
แม่ขอเป็นเตเอื้อนปอติ๊กแก๊กไปอยู่วันนี้
เรียกกู้ภัยมารอเลย
ตำมั่วก็ได้ไปซั่น
ตำม้วนหนึ่ง
เจ้าอยากให้ทุกคนกินอย่างเห็นหน้ารถแม่
อืม
ตับปลาเขาว่าตับปลา
ไปบ่สั่งแล้วล่ะอุ้ยเห็นว่าเราจะขายแล้ว
มาสั่งก็ไม่ได้กิน
สวยจังกึม
กินตำมะฮุ่งกับซ้ำนี่
ถวายพระเมรุ
เอาขอบคุณมากก่อนก็ได้แม่
โอ้ยเห็ดทอทายเด่นซื้อๆทายเนี่ยก็ลบคือเก่า มันเปลืองเมมบ่ได้ลงดอก เปล่าเฮ็ดหิว
อีปีกบ้างนี่ก็ได้ อันใส่ชุดใส่ชุดใส่ชุดบ้านมาเอียงเกาะมาเอียงเกาะมาแข่งแม่เดี๋ยวมันนี่
เขาเรียกว่าชุดลำลอง
เอ้ยขอแม่ใส่อันนี้อามาเลยจะได้อามาอามา
ชุดนอนตื่นขึ้นมาล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำอ่ะก็นี่ก็ปากการได้เหมือนกันจะทำไมล่ะ เอาสิ เอาสิ
โอ้ยเฮ็ดเลยไปยุคเขาเอา
เอา ไป
อ้างแต่ว่าเจ้าของขาสวยเนาะ
แม่ทำอันนี้ให้ก่อน